ไหมพอพูดถึงแม่อยากจะโทรหาแม่อะขอขออนุญาตโทรหาแม่ในไลฟ์ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะ คือคิดถึงมากเลยอะ ซึ้งอะโอ้ย คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตาก็ไหลเนาะ อยากกลับไปซบลงที่ตรงตักแม่อะ ไม่รู้ว่าจะให้ซบได้ไหม เฮ้ย
ฮัลโหล
แม่ขา
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
หน้าใสเชียว หื
คิดถึงอยากกลับไปซบลงที่ตรงตักแม่ค่ะแม่
โกหกชัดๆเลยนะอันเนี้ย
ไม่ได้โกหกพูดจริงๆพูดจริงๆถ้าถ้าถ้าขอไปซบที่ตักจะให้ซบไหม
ตัดข้างไหนอะบอกก่อน
ข้างไหนก็ได้สองข้างก็ได้
แต่งหน้าได้ไหมอะตอนเนี้ย
อะไรนะคะ ฮะ
หน้าแม่ได้ไหม
แป๊บนึงนะคะพวกคุณเงียบนะคะดิฉันอยากจะคุยกับเขามากๆนะคะ อะไรนะแม่เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
แสงหน้าแม่ผ่านไหมอะ
ผ่านแสงไหนก็สวยอ่ะอันนี้ผ่านไหมคะ อันนี้ผ่านไหมคะ แสงนี้ผ่านไหมคะ
ใครอะ
อ่ะ
ใครวะ
ทีมงานทีมงานแต่ว่าต้องหาหาแม่ไปหันกล้องเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อทุกคนไม่เห็นนะคะคืออยากให้เป็นเป็นรูปคู่กันไงนี่ไงเราคุยเราคุยกันเราคู่กัน หรืออยากจะคุยแบบเห็นหน้าอย่างนี้มากกว่าคะ
เออเอาไงดี
เออ
ยังไงก็ได้ค่ะ
อ่า อ่ะขอต้อนรับแม่แอนสู่ไลฟ์ค่ะ ป๊อปคอร์นอร่อยมากเลยนะ
จริงป่ะทานรสไหน
ทานทานเอ่อ salted egg ค่ะ
ใน
ไข่เค็มปกติเป็นคนไม่ทานรสไข่เค็มเลยนะนี่กินเพราะว่าแม่ให้เลยนะ
ไม่ให้ไปตั้งหลายอันแล้วกินแต่ไข่เค็มอันเดียวเหรอ
อ้าวที่เหลือให้แม่ป้อนไงคะ เดี๋ยวนะ แม่แม่ตอนนี้บรรยากาศเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนจีบสาวแล้วเพื่อนแซวอ่ะ มันมันหิวหาวมากๆเลยอะค่ะ เอ้ยหิวหาวไปหรือเปล่าอ่ะแม่เดี๋ยวเราจะเจอกันวันที่สิบห้าใช่ไหม
ใช่
เนาะแล้วแล้วแล้วพร้อมพร้อมยังคะพร้อมยัง
พร้อมมากเลยอะค่ะ
จริงเหรอแต่ตอนนี้นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเพิ่มจะเพิ่ม
พร้อมหลายอย่างมากความคิดถึงก็พร้อมความรักก็พร้อม
ความความอะไรนะคะ
ความรักก็พร้อม
เอ๊ะ
โหนี่กองเชียร์หนักมากนะเนี่ย
กองเชียร์หนักจริงเชียร์ไม่ว่านะแม่ปกตินะตากล้องเนี่ยนะคือจะอารมณ์ร่วมน้อยมากเลยนะแต่เมื่อกี้พอแม่บอกความรักก็พร้อมนี่เขายิ้มแบบเขายิ้มแบบ แหม แหมเลยอะ นี่คือวันที่สิบห้านี้เราจะเจอกันใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีของเอ่ออะไรพิเศษพิเศษแถมให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะแยะมากมายเลยใครพลาดนะโอ้โหเสียใจแย่
ใช่เสียใจเนอะเพราะว่านานๆทีเราจะเจอกันเนอะ
ใช่เพราะว่าเชียร์ก็ไม่ค่อยว่าง
อ่าเดี๋ยวเอาแล้วอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้าเมื่อกี้คือชนะแล้วนะยอมแล้วยอมแล้วแม่ก็นี่ไงก็เลยแบบเนี่ยพยายามเอาเรื่องงานมาบังหน้าไงจริงๆอยากเจอ
ใช่ไหมคือตอนนี้มองตัวเองไม่ชัดนะไม่ได้ใส่แว่นอยู่
<laughs> ไม่
แต่ว่าเข้าใจว่ามุมเนี้ยโอเคแล้ว
โอเค โอเคไหมคะทุกคนพิมพ์มาหน่อยโอเคไหมคะ นี่มีคนบอกเขินไม่ไหวแล้วหวานมาก หวานมาก
ทนหน่อยนะก็คนเขารักกันมันก็ต้อง
อ่ะ
นี่นี่แบบว่าเขินจนแบบหัวหัวแบบว่าพิงเพดานอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยว
เพดาน
นี่นี่มีคนบอกอ่าทีมงานบอกว่านี่ขนาดนี้ขนาดนี้เนาะแล้ววันจริงวันงานจะขนาดไหน คุณหมายถึงงานอะไรคะคุณหมายถึงงานอะไรคะ
งานงานนัด
งานอะไรนะแม่
งานงานงานแฟนมีตนี่ไง
งานแฟนมีตงานแฟนมีตอ๋อเขินเหมือนกันนี่เขินเขินมากกันเนี่ย
ใช่นี่บางคนก็ไม่รู้นะเชียร์ว่าแบบต้องต้องทำยังไงเงื่อนไขอะไรเงี้ย
อ๋อ
รู้กันไหมอ่ะ
ก็อ่ะทุกคนคะคือเงื่อนไขนะคะเดี๋ยวเราจะต้องให้มีการติดต่อในการลงทะเบียนผ่านทาง
อืม
inbox ของแฟนเพจ Facebook ของชาเม่นะคะหรือใน ไลน์ แอด ชาเม่ไทยแลนด์นะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่างานนี้เป็นงานที่ไลฟ์ปิดนี่ ปิดนะคะปิดแต่ไม่ปิดบังความรู้สึกนะคะแต่ว่าเราจะเราจะปิดนะคะอ่ะเขินอีกแล้วเขินอีกแล้วเขินอีกแล้วเออนะคะก็คือเราจะมาไลฟ์กันโดยที่เมื่อคุณลงทะเบียนมานะคะติดต่อผ่านทางช่องทางที่บอกไปนะคะเราจะมีการให้โค้ดซึ่งตอนนี้รหัสหรือโค้ดเรายังไม่ได้แจกไปนะคะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมอยู่นะคะแม่
อ๋อโอเค
อืม นะคะ
อืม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 โอเคเข้าใจละเดี๋ยวจะได้ไปบอกถูก
อ่ะ <laughs> อ๋อนี่จะจะไปช่วย พี อาร์ ให้ด้วยเหรอคะ
มีฟิวเจอร์อาร์ด้วย
เออน่ารักอ่ะน่ารักที่สุด
ทุกอย่างเพื่อเธอ
อุ๊ยโอ้ยเอางี้เดี๋ยวก่อนแม่เอ่อ
ทุกอย่างเพื่อเธอแล้วไม่รู้ว่าจะ ไม่มีอะไรค่ะ
อ้าว
พูดอะไรไปก็ไม่รู้
<laughs> แม่แม่ตอนนี้กินใบสี่เหลี่ยมมีอะไรขายบ้างคะ
ก็ก็พึ่งค่ะแล้วก็มีไก่ละเริงมีไก่คึกคักไม่ได้ลองบ้างยังอ่ะ เดี๋ยวเอาไก่ไก่คึกคักไปให้กิน
กินแล้วคึกคักไหม
เราจะได้คึกคักมากกว่านี้
อ่ะเอาเอาคึกคักอีกเหรอคะ
รักของเราจะได้คึกคักมากกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่น้ำปลาให้ทีเลย
เออแต่ว่าไก่คึกคักรบกวนทอดให้สุกหน่อยนะคะเพราะว่าที่กำพรไม่เอาไก่ดิบนะแม่
โอ้ยไม่ติดตามเลยอ่ะโอ้โหตายละ
อ๋อมัน มันทำมาแล้วรู้อยู่มันทำมาแล้วแล้วมันก็แพ็คเป็นแวคคูมใช่ไหมทำมาแล้วไง
ฉีกกินได้เลย ฉีกถุงปุ๊บป้อนเลยป้อน
ป้อนนะป้อนนะต้องป้อนนะ
ใช่กัดกันคนละข้างอย่างนี้เลย
อ่าป้อนนะบอกแล้วนะป้อนนะ แล้วแล้วมีอะไรอีกมีน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
มีน้ำผึ้งค่ะ
อื
เดี๋ยว
ม
แม่
แล้วน้ำน้ำน้ำผึ้งนี่คือป้อนป้อนนะป้อนไหมป้อนไหม
น้ำผึ้งป้อนป้อนป้อนหมดเลย
เฮ้ น่ารักที่สุดอ่าแม่ถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขอขออุดหนุนขออุดหนุนได้ไหมขออุดหนุนเนี่ยแจกคนในไลฟ์เลยโอเคไหม
ได้เนี่ยเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าของกินใบสี่เหลี่ยมอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้
อ้าวนี่ วันนี้อยู่โรงพยาบาลเหรอคะอ๋อนี่ไลฟ์ที่โรงพยาบาลเหรอคะเนี่ย
มันมามา วันนี้โดนนี่ท้องเสียเข้าห้องน้ำ
โอ้โอ้หายเร็วๆนะคะขอให้หายเร็วๆนะคะอันนี้เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุน
จ้า
เนาะโอเคได้งั้นงั้นฝากแม่ทิ้งท้ายให้กับแฟนๆที่อยู่ในนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะก็หวังว่าเราคงจะได้เจอกันนะวันที่สิบห้าใกล้แล้วใกล้มากๆเลยนะคะก็มามาร่วมสนุกกันนะคะใน
อืม
ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ตัดสินใจหรือกำลังตัดสินใจอยู่หรือยังแบบว่าคิดถึงเราก็อย่าลืมนะมาติดตามกันได้นะวันที่สิบห้าสิงหาคมนะคะในไลฟ์เอ่อ
อืม
แอนเชีย Fan Meet เนอะชาเม่ X แอนเชีย Fan Meet นี่
โอ้เรียบร้อยโอเคไม่รบกวนแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ รักนะ
บ๊ายบาย ร้อนร้อนร้อน ร้อน โอ้ย อ้าว กลับมาสู่การไลฟ์ปกติของเรานะคะเอางี้เมื่อกี้ลั่นวาจาไปแล้วมีไก่ล่าเริงมีไก่คึกคักนะคะมีอะไรนะมีน้ำผึ้งนะคะเป็นรวงผึ้งเพื่อสุขภาพกินไบซีเรียมเอางี้เดี๋ยว ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมเมื่อกี้เชียร์เชียร์เชียร์บอกว่าถ้าใครซื้อเซ็ตวันแม่นี่ใช่ไหมคะถ้าจับ lucky draw ขึ้นมา เชียร์ให้สิทธิ์ในการที่จะเข้าไลฟ์แอนเชียร์เป็นสองสิทธิ์ใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวขอเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวขอเพิ่ม gift set gift set จากกินใบสี่เหลี่ยมให้กับสองคนนี้ด้วยแล้วกันค่ะ น่ารักอ่ะ เนี่ยน่ารักอ่ะอยากให้ถึงวันที่สิบห้าแล้วเนี่ยนะคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนมามาดูกันเยอะๆแล้วกันนะคะแล้วก็ใครที่สงสัยช่องทางในการ เอ่อเข้าร่วมสนุกลงทะเบียนก็ inbox เข้ามานะคะในแฟนเพจ Facebook ของชาเม่อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ ทัก ไลน์ แอด ชาเม่ไทยแลนด์มาได้เลยนะคะเอ้ย เขิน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 ร้อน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 หูแดงไหมหูแดงไหมร้อนแล้ว แรงว่ะแดงว่ะ <laughs> หูหูหูร้อนอีกแล้วนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่านะคะคือโอ้ขอบคุณแม่แอนอีกครั้งด้วยนะคะแล้วก็นี่เพิ่งเพิ่งทราบเหมือนกันว่าว่าอยู่ที่โรงพยาบาลน้องนนนี่ท้องเสียนะคะก็หายไวๆนะคะขอส่งความห่วงใยนี้ผ่านกับไลฟ์นี้ไปด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวอุดหนุนหลานแล้วกันอุดหนุนหลานฉะนั้นแล้วฮะผู้โชคดีเราจับกันเลยเหรอ เดี๋ยวเรารอให้ปิดไลฟ์ก่อนดีกว่าเรารอให้ปิดไลฟ์ก่อนนะคะจะได้รวบรวมทั้งหมดว่าเป็นใครแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตประกาศอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะฉะนั้นแล้วก็อ่ะเซ็ตเพื่อคุณแม่อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเหลือเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองนะคะรายละเอียดเมื่อกี้พูดไปละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบคือคุ้มจริงๆนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเสริมเรื่องไลฟ์กันอีกสักหน่อยละกันนะคะเพราะว่า หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจว่าเอ๊ะมันคือการไลฟ์แบบนี้หรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะย้ำกันอีกครั้งว่ามันคือไลฟ์ปิดฉะนั้นแล้วผู้ที่มีรหัสมีโค้ดในการที่จะลงทะเบียนมาแล้วทีมงานส่งให้อันนั้นถึงจะเป็นสิทธิ์ที่ได้เข้าไปใช้คนทั่วไปข้างนอกชมไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการอัดย้อนหลังมาเปิดใหม่ไม่มีแน่นอนนะคะฉะนั้นแล้วความน่ารักความหูแดงตัวร้อนก็คงจะอยู่ในไลฟ์แน่นอนเลย นี่ขนาดแค่แค่ยังไม่ไลฟ์ยังยังไปแล้วเลยนะแต่ว่าโดยปกติกติกาที่เราได้ร่วมสนุกกันเนี่ยมีอะไรพิเศษที่ยังไม่ได้บอกอีกด้วยซึ่งนั่นคือเรามีนะคะ ของรักของหวงนะคะของคุณสิเรียมนะคะกับที่คำพรนะคะที่เราจะแจกในไลฟ์ด้วย แน่นอนเลยกลิ่นน้ำหอมต้องมาแน่ๆเลยนะคะกลิ่นน้ำหอมต้องมาแน่ๆนะคะเมื่อวานยังติดเสื้อเลยนะคะเจอกันนะคะอ่ะมีลุ้นรางวัลพิเศษพร้อมลายเซ็นของเราทั้งคู่ด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้จัดให้พิเศษเลยจะเซ็นสดๆให้ดูในไลฟ์เลยนะคะรวมถึงนะคะมีโปสการ์ดด้วยที่อ่ะทำขึ้นมาเพื่อไลฟ์นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเซ็นลายเซ็นกันสดๆให้ไปอีกนะคะแล้วก็มี นี่ เพิ่มมาใหม่นะคะลุ้นเป็นผู้โชคดีในการได้พูดคุยกับเราสองคนค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะคือ จะพูดอะไรจะคุยอะไรก็อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะคะซึ่งก็จะเป็นสิทธิ์ที่เราจะให้เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะก็อันนี้ห้ามไม่ได้แล้วคำถามจะถามอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะคะอันนี้ไม่รู้แล้วนะคะแต่เอาเป็นว่าย้ำตรงนี้ว่าเอ้ยขอเป็นแบบ อ่ะซื้อหนึ่งรหัสเพื่อนพาบุฟเฟ่มาได้ไหมหนึ่งโค้ดเปิดกล้องมามีห้าคนอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ขอความร่วมมือแล้วกันนะคะคือเราอยากให้แบบเออบรรยากาศคือมันเป็นแบบภาพเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อนะคะคืออย่างนี้ เราพยายามจะกระจายสิทธิ์ไปได้ให้มากที่สุดโดยที่ยุติธรรมที่สุดฉะนั้นเราขอความร่วมมือแล้วกันนะคะว่าหนึ่งรหัสโค้ดต่อหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะคะอันนี้ขอเป็นความร่วมมือแล้วกันนะคะก็ โอ้ยเอาจริงนะพูดจริงนะ วันไลฟ์เชียวเชียร์ไม่รอดแน่เลยเนี่ยนี่คือแบบโอ้โห ร้อนไปหมดร้อนไปหมดนะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่อีกครั้งด้วยนะคะแหมแอบให้โทรหาด้วยอยู่โรงพยาบาลก็ไม่บอกกันเลยนะคะอ่ะก็ติดตามได้ย้ำกันว่าวันที่ สิบห้า นี้คือไลฟ์ของ Chame X แอนเชีย นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะได้กลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่นะคะ แต่เอาเป็นว่าโอกาสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดิฉันบอกเลยว่าเอางานมาบังหน้ามากนะคะ อยากเจอมาก อยากเจอมาก อยากเจอจริงๆนะคะ ก็ฝากไปด้วยละกันนะคะ ย้ำอีกครั้งว่ารายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทาง inbox แล้วก็เอ่อทาง ไลน์ at ชาเม่ไทยแลนด์ นะคะ อุ๊ยมีความสุขมากเลยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะที่เชื่อนะคะ เพราะดิฉันหน้าตาออกมากเลยนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์นี้ไปพร้อมกับการฝากเซตนี้อีก